สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะคือว่าไม่มีอะไรมากนั่งก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะนั่งอยู่แต่ในห้องเนาะแต่ว่านั่งอยู่บอกนั่งสั่งตุ๊กตามา <laughs> ทุ่งอย่างใหญ่เลยอ่ะทุกคน มันเกิดเสียงเบาอยู่ว่าดังเด้อนั่งถ่ายในโทรศัพท์น้องไม่มีไม่อะไร แบบเชื่อมต่อมาแก้ถุงตุ๊กตาดีกว่า มันน่ารักมากๆเลย ชอบอ่ะ เฮ้ <laughs> มีเพื่อนนอนแล้ว นี่ นางอะสั่งมาจากใน Shopee ประมาณ 499 บาทนี่แหละ สูงประมาณ 140 เซน ถือว่าถูกอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวนึงแกะออกมาก่อน ก็คือว่าเหงาแหละเพราะว่าแม่ก็ ไม่ใช่ <laughs> ก็คือว่าเหงาแหละเพราะว่านั่งอยู่บ้านใช่ไหม นั่งก็ยังมีแม่กับพ่อกวนใช่ไหมอันนี้นั่งอยู่หอไม่มีใครให้กวนเลย ก็เลยอยู่แบบเงาๆแล้วก็สั่งตุ๊กตามา แล้วก็บอกว่าแม่หนูตังหมดแล้วแต่ที่ไหนได้เจ้าของเอาไปซื้อตุ๊กตา <laughs> ไม่เห็นแม่ด่า แม่นาจีด่าเลยแม่นาจีโทรมาด่าเลยแต่ก็เห็นคลิปนี้ คนมัน ทำไมได้กลิ่นเหมือนทุเรียนด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมได้กลิ่นเหมือนทุเรียนอ่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคนมันใหญ่มากมันเป็นน้องอ้วน น้องอ้วนเหมือนไอ้หมอกอยู่บ้านเลยอะ แต่หมอกมันเป็นสี แบบสมๆทุกคนเหมือนไอ้หมอกอยู่บ้านเลยอะ เอาน้องไว้ข้างๆ สวัสดี สวัสดีครับพี่ๆ <laughs> มันนั่งว่างเนาะ เลยมีชิ้นหนึ่งนะคะทุกคน สั่งมา <laughs> มันเป็นที่อะไรนะเดี๋ยวนี่ดูก่อน อันที่อบผมน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะนั่นก็ลืมชื่อใช่ไหมนั่นก็สั่งมาเพราะนั่งอยู่หอเราไม่มีอะไรทำ นั่นก็สั่งมา <laughs> เฮ้เฮ้สั่งไว้ตอนก่อนจะมาแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็มาส่งอยู่นี่เนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหมอะ ต้องมาลองกันแล้วแหละ หมวกอบไอ้น้ำนะคะทุกคนมันเป็นหมวกอบไอ้น้ำ จะใช้ได้ไหมเนี่ย จะใช้ได้ไหมเนี่ย มันจะใช้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยทุกคน อะไรครับเนี่ย มันถุงกระเป๋าเลยอะ ไม่มีแล้ว <laughs> มีถุงเดียว นี่แหละ ยังว่าอะไรอยู่สารคามไม่มีอะไรทำ นอกจากกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะคะทุกคน นั่งก็กินแล้วก็นอน จริงๆวันนี้นั่งกินแล้วก็นอน นั่งขี้อ่านไหม กินแล้วก็นอนอย่างเดียว แกะออกแล้ว โอ้ แกะออก เหมือนเมาเลยอ่ะเนี่ย <laughs> เหมือนเมาเลยอ่ะ แต่มันเป็นปั๊บ โอ้ โอ้ ที่ปั๊บได้ด้วย เป็นอย่างไร ใส่นี่เหรอ อุ้ยทุกคนเท่อะ โลโลโล <laughs> เฮ้ยมันเงาเลยอะ เปิดสวิตช์ วิเท่อะ ตลกดีอะ เขาใส่ยังไงเนี่ย นางควรทำยังไงเนี่ย อย่างงี้เหรอ มันมีซิปอันนี้มานะ มันต้องใส่อย่างงี้เหรอ ว้าว แดะ นั่น มันเด็กหน่อยอีกแล้ว <laughs> วีทุกคนมันจะเป็นยังไงเนี่ย เขาทำยังไงคะ ทำไมเขาไม่มีวิธีบอกนางเลยอะ วิมันมีอันนี้นะ มันต้องครอบ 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 เด่นมันเด็กหน่อยอีกแล้ว มันเด็กหน่อยจริงๆได้นางนี่ ค่ะ มันต้องทำอย่างนี้แหละ หรือยังไงต่ออะ โอ้ยมันมีแบบที่ดึงแบบนี้ด้วยอะทุกคน มันดึงแบบออกแบบนี้เหรอ มันต้องใช่แน่ๆเลยอะ แล้วมันก็ดึง เอ้ย เออเท่ดีอะ เออ โอ้ เห็นคิ้วเราไหม เท่อะ เราทำยังไงอะ อ๋อ อันนี้ไง ปิดได้ วิทุกคน แล้วก็เปิดสวิตช์ ตึ้ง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  เออ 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 <laughs> ทุกคนมันก็แบบ เดี๋ยวต้องลองอะแหละ เดี๋ยวจะต้องลอง ว่ามันจะดีไหม ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ก็ มันก็อยู่ห้องแบบว่างๆไม่มีอะไรทำจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรทำจริงๆเลย เพราะว่าตั้งแต่ย้ายมา ไม่ใช่ย้ายมา ตั้งแต่มานั่นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากกินแล้วก็นอนอย่างที่ว่าเลย ดูของนางก็พอ ก็น่าจะรู้นะคะทุกคน นี่นะคะ ของนางก็รอบๆมันก็จะเป็นแบบนี้จักหน่อย ที่ตากผ้าในห้องก็เพราะว่าฝนมันสิตกนะคะ ชวบ เด็กอ้วน ดูที่นอน มาดี น้องหมี น้องหมา มาได้มองอยู่บ้านเลยเหรอคิดถึงอ่ะ <laughs> ห้องนางก็ไม่มีอะไรมาก ตู้เสื้อผ้าก็จะแบบ เต็มไปด้วยเสื้อผ้านะคะ เยอะแยะไปหมดเลย ส่วนนี้ก็จะเป็น พวก ชุดนักศึกษา แห่ๆข้างบนเป็นกระเป๋าจักหน่อย <laughs> ตรงนี้ก็ ส่วนอันนี้ตู้เย็นนะคะนางซื้อเองเนาะ ซื้อเอามาไว้หอเพราะว่าตามจริงอะหอมันจะไม่มีตู้เย็นหายแต่ว่ามันเป็นห้องแอร์ นะคะทุกคน ชวบก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนห้องข้างก็เพื่อนอยู่ตรงห้องข้างๆเนี่ยนั่งอยู่ห้องเฉยๆอะมันไม่มีอะไรทำอย่างที่นางว่าเลยเนี่ย iPad ก็ลืมเอามาคนคิดดูว่านางขี้ลืมขนาดไหนอะ iPad อย่างใหญ่น่ะแต่ว่านางลืมเอามาได้ยังไงอะเท่านั้นที่เนี่ยถ้าเกิดว่ามี iPad นะใช่ไหมนางก็จะต้องโทรไปกวนแม่ล่าสุดแม่โทรมาบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่แม่โทรมาบอกว่า กลับบ้านกลับวันไหนเอ้ยเดี๋ยวจะไปรับพะนะ เพิ่งส่งมาเมื่อวันก่อนเองจีโทรก็ให้กลับมารับอีกแหละเอ้ยจีโทรบอกว่าจีมารับพะนะ <laughs> แสดงว่าเขาก็ต้องคิดถึงเราแหละนุ้งว่า มันต้องใช่แน่ๆเลยอะเพราะว่ามันไม่มีคนเก่งอะเนาะ เวลาอยู่บ้านใช่ไหมนางชอบทักทายกับพ่ออย่างเงี้ยพ่อชอบยินไง <laughs> แม่ชอบด่ามากๆเลยว่าแบบ ทำอะไรขี้ลี มันก็แล้วแต่ว่าก็พอนะมีฟันสองซี่ใช่ไหมตรงข้างล่างสองซี่มันเหลือสองซี่อะชอบทักทายกันอย่างนี้เลยแล้วพ่อก็แบบยิ้นออกมา <laughs> แล้วแม่ก็ด่ามีทุกคน นั่นก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจีไปถ้าเกิดว่าเขาไปในมหาลัยก็จะถ่ายรอบๆไปดูนะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายได้ แล้ววันที่1ก็อาจจะได้เจอเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจีถ่ายให้ดูนะคะ แค่เพื่อนๆสาขานะคะ อาจจะได้เจอเพื่อนๆสาขาเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมเด็กน้อยไร้สาระคนนี้